สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนุ่มมาทำกุญแจ Honda FREED นะครับ จากเดิมที่เป็นห้อยแยกแต่ตอนนี้ลูกค้าทำหายไป เรามาสร้างใหม่ให้เป็นแบบพับสวยงามพร้อมลงโปรแกรมชิปให้เรียบร้อยนะครับ เรามา test ระบบดูนะครับ ล็อก ปลดล็อก สตาร์ท ตัวนี้มีโปรแกรมชิปนะครับ เราสตาร์ทดู เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติด เราลงไป test ระบบประตูสไลด์กันนะครับ ประตูสไลด์ซ้าย ประตูสไลด์ขวา ปิดนะครับ เรียบร้อยจบ